สวัสดีครับ อยู่กันกับช่อง fun volleyball กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด่วนล่าสุดเลยนะครับ ทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลของคาซัคสถานเนี่ยได้ออกมาประกาศนะครับว่าได้ตัดสินใจถอนทีมออกจากการแข่งขัน AVCCup สองพันยี่สิบสอง ที่ฟิลิปปินส์จะเป็นเจ้าภาพครับ ที่ใกล้เข้ามาถึงนี้แล้วเนาะ โดยสาเหตุที่ทีมคาซัคสถานทีมหญิงเนี่ยได้ขอถอนทีมนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่ายังไง แต่ก็มีข่าวลือบอกว่าคาซัคสถานเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องการเงินนะครับ ก็เลยขอถอนทีมออกจากการแข่งขัน AVCCup ในครั้งนี้ ก็ถือว่าเป็นความน่าเสียดายมากเลยเนาะสำหรับคาซัคสถานครับ ทีมนี้ก็ถือว่าเป็นอีกทีมหนึ่งนะที่เคยได้ไปแข่งในในรายการระดับโลกทั้งชิงแชมป์โลก โอลิมปิก และก็อื่นๆนะครับ แต่คือถ้าใครได้ดูได้ติดตามล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยในศึกอ่า Challenger ครับที่โครเอเชียนะครับ คือต้องบอกเลยว่าฟอร์มไม่ดีเลยสำหรับคาซัคคือฟอร์ม drop แล้วก็ฟอร์มแย่มากเลยนะครับ โดนโครเอเชียทุบยับเลยนะ สามต่อศูนย์ เซต สรุปก็คือน่าเสียดายมากเลยนะครับ ที่คาซัคสถานเนี่ยได้ขอถอนทีมไปแล้วนะครับ ถ้ามาเนี่ย AVCCup ในปีนี้คงสนุกขึ้นอย่างแน่นอนเลยเนาะอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็มาเชียร์ทีมที่ยังอยู่กันต่อนะครับ ทีมสาวไทยเราก็แข่งด้วยนะใน AVCCup ปีนี้ครับ อยู่สาย B อ่ะสำหรับในตอนนี้นะครับ หลังจากที่คาซัคสถานเนี่ยได้ขอถอนทีมไป ตอนนี้ก็เหลือทีมในทัวร์นาเมนต์นี้เพียงแค่ เก้า ทีมนะครับ ได้แก่กลุ่ม A ก็จะมีเจ้าภาพฟิลิปปินส์ เกาหลีใต้ จีน อิหร่าน และก็เวียดนามครับ ส่วนกลุ่ม B ก็จะมีญี่ปุ่น ไทย ไต้หวัน และก็ออสเตรเลียครับ สำหรับไทยเราก็จะเจอเพียงแค่ญี่ปุ่น ไต้หวัน และก็ออสเตรเลียนะครับ ในรอบแรกก็จะไม่เจอกับคาซัคสถานเลยนะ เพราะว่าได้ถอนทีมไปแล้วนะครับ น่าเสียดายมากเลยจริงๆครับ แต่อย่างไรนั้นเราก็ฝากเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวไทยเรากันด้วยนะครับ ในศึก AVCCup สองพันยี่สิบสอง ในปีนี้สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย สวัสดีครับ